โอ้ ว้าลงปากกันยังตัวนี้พี่น้อง
ใหม่ๆสดๆมาท่านได้ตายอยู่
สดๆเลย บัวอ่ะเห็นบ่ ดิดเดี๋ยว สวัสดีครับ พรานศักดิ์พาลอทงมือนี้ พาลอทงรอน้ำคือเก่าครับพี่น้องครับผม พบพ้อกันกับ ทางไหนเนาะคืออยู่ไกลพี่น้องไปเนาะ มาเจอกันปัจจุบันทันด่วนครับสวัสดีครับพรานจ่อยครับผม
ครับสวัสดีครับ
พรานจ่อย มาฮอดแล้วพี่น้องคนมาเบิ่ง น้ำตกว่าท่านว่าอยู่ทางว่าปีมีบ่น้ำตกแบบนี้ครับ
โอ้ยบ่มีอะไร
บ่มีเดี๋ยวจะพาเราไปเบิ่งข้างล่างแบบชัดๆเด้อบ่ดีเด้อ
ไป
พูดละติดตามกันครับพี่น้องครับผม ทางน้องกระทุ่มเมื่อเก่านี่แหละพี่น้อง ทางนี่ทาง หลังฝายครับพี่น้อง พรานจ่อยว่า เป็นยังไงสถานการณ์ตอนนี้ คิดว่า ลงมาบ้านนี่ เดี๋ยวเปิดมือกองอย่างน้อยเด้อพี่น้องเด้อ มันบ่เลิกหรอกนะ
โอ้แม่นี่สิ
แม่นคักๆเลยอ่ะนี่ อ๋อแล้วพี่น้องโอ้ยผมวิวข้างล่างดูเห็นนี่พี่น้องเอ้ยบ้านนี่ ซ้ำนี่ละน้ำอ่ะ เอ้า เยียงชี้ย้อนพี่น้อง ไปคอยคอย แต่ว่า โอ้
มาเสียบหมดเลย
กระเปียกวัดอีหลีแล้วเนาะ โอ้เอาลูกไส้กับมาหอดพอดี โอ้ยน้องเท่งเพื่อน มาวันนี้พี่น้องมาลงลุยน้ำกันเด้อไปเด้อ
แต่ว่าเขาได้นี่อยู่ได้กระป๋องเลย
เอามาวันนี้
<laughs> ขี้กระป๋องเลย
เอา โจมดังชุดแรกครับพี่น้องครับผม ได้หรือไม่ได้ มีหรือว่ามีปลาบ้าเนี่ย โอ้ยคือว่ามีปลาเนาะบ้าเนี่ยเนาะ ไปในเนาะพี่น้องเอ้ยผมใส่ดางไว้ดาง2 เส้นหาครับพี่น้อง เอาปลายังนี่ เข้าใจ เอาไล่ดางมาก่อนนี่ เอาปลายังโอ้นั่น โอ้ยพอได้อยู่ดิ
ไปปลดไปปลดไปเอากล้องมานี่
เอา
เอากล้องมานี่ไปปลดไปปลด
โอ้เอามาวันนี้
ไป
จับไป
ไปไป
กล่องลงน้ำเด้อ เดี๋ยวตกลงน้ำแล้ว
อันนั้นเป็นอีกเรื่องนึงแหละ
นี่
เออตกก็ตกแล้วเว้ย ก็จะไหนมันไหนมันตกไปแล้ว
ตักได้พี่น้องเอ้ยบัด
ดู แคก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 
เดี๋ยวตักเอามาจากวันก็ต้องแบบนี้บ่คือพี่น้อง เอาไปปวดเอาซึ่งเนี่ย
ฮะ
เอาไปปวดเอาซึ่ง บอก ปวดบ่นั่นปานไหนดังสองเส้นหานึง เอามาเดี๋ยวพาเขาไปขังได้ไหม
เออ ไปเบิ่งทางในพี่น้อง เดี๋ยวนายพรานเราสิพาไป
นี่ปลาเข็ง
เออ ปลาเค็ง
โอ้โห มาเขา
ขาวกับปลาขาว หลายอยู่ดอกปลา
แต่พาเขาไปบนน้ำตกแล้วคนพี่น้องเขาไปบนป่าเด้อ
พูดแล้วครับน้ำตกอยู่ข้างหน้าพุ่นนะ
นะข้างหนึ่งเขาเหนียว แต่ว่าอย่างเหนียวสูงที่นี่ เอาคม
อาบดีปะเนี่ย
เนี่ย เลย ครั้งแรกครับพี่น้องของพานจ่อยที่ว่าได้มาเบิ่งน้ำตก ไปเขาก็ลุย ต่อมันได้พา ผักมาสอนเลยสิใครอยู่ดิ
ไป เมืองน้ำตกนะครับพี่น้อง มีแต่เสียงน้ำตก ปล่อยในบ้านไปโน่นแล้วครับ เข้าไปใกล้ไม่ได้น้ำตกมันจ่อเข้าหากัน น้ำมันสาดเข้าฟังโอ้ยข้าวเดียวพี่น้อง ในบ้านเราไปสอนเนาะ เอาแล้วเข้าไปสอนนะครับ โอ้น่ะ ว่า
เดี๋ยวมาจากไหนครับพี่น้องเอาไปช่องเอาไปช่องนั้นเนาะ ไปช่องนั้น
เดี๋ยวจะไปดูอีกช่องนึงครับ สาวอีกช่องนึง บ่เคยได้ยินเสียงอย่างเลยได้ยินแต่เสียงน้ำตก สายน้ำล้นมองนี่มันเป็นสองช่องนะ
งานสองช่อง เดี๋ยวเขาไปรุ่นของเดี๋ยวกันเนาะวันนี้ โอ้โหปลา เห็นไหม ปลากระโดดอยู่ โอ้ย
โอ้ปลากระโดดพี่น้อง เห็นมาเนาะพี่น้อง ปลามันกระโดดไหม เบิ่งเลยครับเบิ่ง ใกล้ๆ ปลามันกระโดดยังยังยังเลยนะครับ ลองดู ไปเบิ่งในท่านสอนครับ
โอ้ยได้บอกว่าเลย มองกันเนี่ย เขาใกล้ๆมา
เข้าไปเบิ่งใกล้ๆครับพี่น้อง อ๋อได้ซ้ำนี่ละ ก็มันก็ได้ครับ สอนมาได้ก็ได้
ปลาบ่มีอย่างไรหรอกพี่น้องปลาเซี่ยวน้อย อ่านเนาะครับเนาะบรรยากาศไปก่อนแล้วเขาไปเข้าไปดูกัน โอ้ปลามันโดดไหล
งานนี้จะปลาโดดเลย ปลาซิ่วหน่อย โดด
โอ้ยมันก็ โดดออกกัน
น้ำก็บ่แม่นตื้นๆครับยังคอเลย <laughs> เออ
โอ้ยคนเป็นไร
เออ
ทอดปลากระย่าง
ปลากระย่างก็มีเลยน้อง ติดดัง อ่านสักแล้ว
เอา
ปลากระย่าง
เอาแบบนี้ฮะกูตะฝุ่นมาซะ
เออ
กูมาไปเก็บอยู่ในเฮียนทีเดียวเนาะ
แม่นอยู่
ไปไปถามไปเลยบ่ เป็นไปได้พอใจกันว่ามาเล่น น้ำตกวันนั้นดูแบบนี้
โอ้สะใจเลยครับ
เอาข้ามไปเพิ่งนี้เลย พูดไหมโอ้โห อ๋อพอสิแล้ว
นี่แหม
ลูกไส้มาหับอย่างนี้พี่น้องเอาขึ้นไปแล้ว ผมเบาแล้วลูกไส้กันเลย เป็นมือกลองให้เราแล้วพี่น้องพรานจ่อย แต่ว่าวันที่นี่สีทำการไอ้ กู้ดังครับพี่น้องครับผม
เนี่ยผู้หนึ่งใส่ผู้หนึ่งกู้มันสิคือเลย ผู้ใส่ก็ต้องกู้ตัวละ
พรานจ่อยกู้ มัน โอ้ยตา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 ย
นั่นนั่นเห็นไหม
เฮ้ย มันบ่มีหยังดอก มองใส่มันบ่ไหลใส่ด่างแค่เครื่องเดียวนึงพี่น้อง
เนี่ยดังเหลือต้องว่าบักไหล เหลือเป็นกำมือเลย
โอ้ยเบิ่งเนี่ยอันนี้ไปยัง ก็พวกว่าเปลี่ยน ไปปูอยู่เฮียนละ อันนี้ผักบุ้งเฮ็ดยังไง เอาไปผัดวะ
คือยายแกกินเจอยู่
เอ๊ะ ปลาขี้เดือดพี่น้อง โอ้โหเลยละบ่ โอ้ ปลาลูกปลากระย่างตัวนี้พี่น้อง
ใหม่ๆสดๆมาท่านได้ตายอยู่
บัวอ่ะเห็นบ่ ดิดเดียวเดียว ม้วนด้วยกันไปเลยเหรอพี่น้องเอ้ย
ไปแกะจะไปปลดอยู่เฮียนหมดละ ไอ้จะแกะว่าสิปลดอยู่ น้ำก็บ่เป็นตะคือ
มันต้องไปปลดปลาสักคนบัดนี้จะค่อยไปตากเราไปเอาขี้ไข่ออกสักคนมันตากมันจับขี้ไข่ จับตะไคร่หลาย โอ้มันเจียงมันเดือดไหลพี่น้อง
ครับบรรยากาศบ้านๆเลยครับนี่
ปลานี่มันปลาสอยหางแดงก็มี
ใส่หางแดง
ว้าย แม่ ปลาเน่า
ปลาไหลโคก
อะไรโอ้ โอ้เนาะ ตัวนี้ปวดข้าหนีเลยพี่น้องนี่ บอกได้ว่าเราอ่ะ เอ้ยพี่น้องเอ้ยเอาไปปิ้งหัวมันไปนั่งจริง
ปลาไหลโคกปลาไหลโคก คือ
คือบ่ออกเนาะไปเนาะ เอาเดี๋ยวฝากไปก่อนนะพี่น้องเอ้ย ฝากไว้เดี๋ยวเอาขึ้นมาเอาไหม โอ้ยง่ายเอามาหลายเท่านั้น เออปลาเก๋าไม่อีกแล้ว
ผู้ดังผู้ดัง
ที่มุดบนกับพ่อแม่นางหรอกพี่น้อง เพราะว่าผมมัดเต้นี่ไว้ นี่คือลากดัง <laughs> มัดเด็กไว้เลย
โอ้ย โอ้ย สะใจสะใจ
มาเด้อพี่น้องเด้อมาหลีนมวนน้ำกันเด้อ ทุกผู้ทุกคนนะครับ โอ้ย
ปลาแยงของเรา
โอ้ยอันนี้ก็แย่งอยู่เพื่อน นี่ ปุ่มเขาบัด เป็นปุ่มหญ้า โอ้ โอ้ ย่ำยางเลยพี่น้อง เอาไปถือตรงนี้ด้วย โอ้ ปลาขาวของไม่แล้ว
โอ้ย ปลาขาว
เบิด รุดพอดีครับพี่น้อง ยาง เดี๋ยวค่อยรุดไปรุดทั้งเด้อพี่น้องเด้อ ก็เรื่องการหาอยู่หากิน ก็พอได้อยู่ได้กินทุกมื้อแหละพี่น้อง อ้าว น้ำตก ปลากำลังโดดอยู่นี่ โอ้ย ไปแห้งบ่ได้ ปลาขะแยง เดี๋ยวไปเบิ่งทางบกนะพี่น้องนะ มาติดตามกันครับพี่น้องครับผม
ครับผม
สุดยอดว่าคนใด
แหลม แหลม แหลม
แหลม กำลังหอบปลาขึ้นไปแล้วพี่น้องครับผม ติดตามนำกันครับพี่น้อง เอาครับ พรานจ่อยเฮามื้อนี้ คือว่าพี่เขยของผมเนาะพี่น้องเนาะ ได้หมานปานใดก็ว่าหั่น สรุป ผลสรุปเนาะ
หลายแนวอยู่นี่ล่ะ
หลายแนวใส่เหมือนกันนะ มีหยังแน่เนาะ
นี่เด้ นี่เด้ นี่เด้
โอ้ ปลาขาว
ปลาขาว ปลาขะแยง
แยง ปลา หลายอย่างหลายแนวพี่น้องครับผม แล้วก็มี
นี่นะ หน่อไม้
หน่อไม้นำแน่
หน่อไม้ป่าครับพี่น้อง
หน่อไม้ป่า บ่ว่าสิเป็นบักกอก แต่ทางนั้นแม่นหยังอะ
ทางนี้ก็มีเนี่ยเฮีย
แม่นหยังอีก
โอ้ย เต้นยงๆ อยู่เนี่ย ไหลเหลี่ยมๆ ก็มีพุ่นน่ะ ไหลเหลี่ยมๆ เลยเนี่ย เนี่ย
โอ้ เรื่องกบ เรื่องปลาไหล
นี่ โอ้ นี่ต้น เต้นย่องๆ เลย เห็นบ่ครับนี่ ชัดบ่ ชัดบ่นี่
ครับผม กบกับปลาไหล แล้วมีหยังอีกเนาะบัดนี้เนาะ
พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ ทางพี้ก็มี
ปูพี่น้อง ปู
เป็นๆ เลย
สดสดร้อนๆ เหลือยังอีก เหลือยังอีก
พี่เด้ พี่เด้ โอ้ย กุ้ง
กุ้ง
กุ้ง อันนี้กุ้งน้อย เต็มเลย
อ่ะ
เป็นถุงเลย
เป็นถุงอาญะพี่น้องเอ้ย บัดนี้
สะใจครับพี่น้อง มื้อนี้มา
ของฝากของต้อน ของพรานจ่อย จุลินทรีย์หรือพรานจ่อย แนวพื้นบ้านเนาะพี่น้องเนาะ หลายอย่างหลายแนวครับพี่น้องครับผม โดนๆ เทียมาหากันเนาะพรานจ่อยเนาะ
แม่น
ครับผม ก็ติดตามต่อไปครับพี่น้องครับ ว่าที่มีหยังให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งเรื่อยๆ ว่าหั่นก็เบิ่งน้ำตกมาเรียบร้อยแล้ว ยามดางยามหยังมาครับ พอได้อยู่ได้กินครับพี่น้องครับผม บ่ได้ถือว่าสิได้หลวงได้หลายอิหยัง พอได้อยู่ได้กิน ปันกันไปกินเนาะพี่น้องเนาะ ก็ติดตามต่อไปเด้อครับเด้อ
ไปทานนำกันครับพี่น้อง
ครับผม ก็ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้องเด้อที่ติดตามและรับชมครับผม สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ผม